สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่
วันนี้
25 ธันวาคมคริสต์มาสค่ะ
เป็นวัน
เป็นวัฒนธรรมของชาวตะวันตกคริสต์นะคะ
ชาว
เป็นวันประสูติของพระเยซูศาสดาของศาสนาคริสต์มีสาระนะเนี่ยวันนี้ก็ไม่ได้มาฉลองอะไรวันคริสต์มาสอะไรกับเขาหรอกค่ะ
พูดค่ะ คือ
มาพับเสื้อผ้าทำงานบ้านเหมือนเดิมนะคะ
ผ้า
มาใช้ชีวิตประจำวันเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ก็ถ่ายแบบคร่าวๆเหมือนเดิมนะคะเมนูแซ่บๆค่ะ
และก็มากิน
เมนูแซ่บๆนี้ก็คือกินประจำมากค่ะ เป็นเมนูโปรดเลยนะคะ
เริ่มแรก
เลิกเรียนมาค่ะ ก็จะมาเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาพับเสื้อผ้านะคะก็เป็นเสื้อผ้าที่ซักรวมนะคะ
เสื้อผ้าค่ะ
ก็จะมีของพ่อของแม่ของหนูแล้วก็ของน้องพับให้ทุกคนเลยค่ะพวกกางเกงนะคะ
ดังนั้นก็ต้อง กางเกง
หรือว่าเสื้อผ้าตัวเล็กๆนะคะ ก็จะพับเอาค่ะเก็บไว้ใส่ถ้าเป็นพวกเสื้อนะคะ
แต่ตู้
ก็จะไว้แขวนค่ะ ใส่ไม้แขวนแล้วก็แขวนนะคะหนาวมากเลยค่ะ
อากาศ
เสื้อผ้านะคะ แห้งไวนะคะ แต่ว่าก็จะมีความชื้นค่ะ แนะนำให้ตาก2วันนะคะ 1วันเต็มๆเลยค่ะ
หรือตาก
เพราะว่ามันแห้งไวก็จริง แต่มันจะมีความเปียกๆชื้นๆ เพราะหนาวนะคะ
หน้านะ
ทุกคนก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยค่ะ พยายามอยู่ในบ้านนะคะ อยู่ในที่อุ่นๆผิงเสื้อแขนยาวนะคะ
ใส่ไฟ
กินอะไรร้อนๆนะคะ จะดีต่อสุขภาพ แล้วก็อาบน้ำเร็วๆด้วยนะคะ อย่าไม่อาบน้ำนะ เดี๋ยวเหม็นต้มน้ำอุ่นอาบด้วยเนาะหนูไม่ได้ต้มน้ำนะคะ
ยอก บ้าน
เพราะว่ามีเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ เปิดใช้ได้ตลอดเวลาก็จะชอบเปิดน้ำใหม่อาบนะคะ
ส่วนใหญ่
เพราะว่าน้ำในถังจะเย็นค่ะ ส่วนอาบน้ำอุ่นจะทำให้ผิวแห้งหรือแตกหรือก้านได้นะคะนะคะ
ในบ้าน
พ่อคือทำดีมากเลยค่ะ ไม่มีลมลอดเข้ามาแม้แต่นิดเดียวเลยค่ะ อุ่นมากๆเสร็จแล้วก็เสื้อผ้าไปเก็บไว้ในตู้นะคะความน่ารักของเด็กมะปางค่ะ
พับเสื้อผ้า มาดูค่ะ
ของเด็กหญิงมะปางนะคะ วันนี้เด็กหญิงมะปางก็จะมาเล่นของเล่นนะคะ เล่นไปเล่นมาเบื่อซะแล้วทีวีค่ะ
วันนี้ดู
แต่ว่าไปกดทำอะไรอีกเนาะ ทีวีเลยดับพ่อมาซ่อมให้นะคะ
รอให้จอย
ไม่ใช่จะมาเรียกช่างไปอีกแล้วหรอ เพราะว่าน้องชอบไปกดนู่นกดนี่นะซื้อของเล่นมาให้นะคะ
พ่อคะ
กับแม่ซื้อของเล่นมาให้นะคะ ซื้อมาตั้งนานแล้วค่ะ จะเป็นเดือนแล้ว แต่ว่าเก็บซ่อนไว้ไม่เอามาเล่นน้องไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ
นี่ซักที
เลยเอามาเล่นชาร์จแบตนะคะ แล้วก็มาเล่นค่ะ เป็นเฮลิคอปเตอร์ว่างๆนะคะ
วันไหน
จะมาให้น้องเล่นให้ดูค่ะ จะวิ่งไปบนท้องจากที่ดูน้องเล่นแล้วนะคะ
หลังฟ้า
ต่อมาหนูก็จะมาถูบ้านค่ะ ส่วนบ้านวันนี้ไม่ได้กวาดนะคะ ดีใจมากกวาดบ้านให้นะคะ
คนเลย
น้องไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะ โรงเรียนวันนี้หยุด1วันนะคะคุณครูพาพี่ๆไปแข่งเรียนน้องมะปังจึงหยุดนะคะ
คือวันนี้นะ ค่ะ
ดังนั้นวันนี้แม่ก็เลยให้น้องพับที่นอนแล้วก็กวาดบ้านให้นะคะ กลับบ้านมาก็จะมาถูบ้านเว้นวันนะคะ
ถูบ้านค่ะ
เพราะว่าอากาศเย็นแล้วก็หนาวมากเลยค่ะ เพราะว่าไม่อยากถูบ้านสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันหนาวปกติพื้นก็เย็นอยู่แล้วนะคะ
เพราะว่าปกติ
ยิ่งถูไปอีกพื้นยิ่งเย็นคูณ 2 ค่ะ
บ้านนะคะ
ไม่ทำความสะอาดก็ไม่ได้ค่ะ ต้องทำความสะอาดประจำห้องเลยนะคะ
ทุก
ทุกซอกทุกมุมพาห้องนอนห้องครัวห้องโถงนะคะ
ห้อง น้องกวาดบ้านไว้ให้แล้วนะคะมาทำงานบ้านก็ทำให้ประหยัดเวลาไว้เยอะเลยค่ะขอบคุณมากๆ
หลังจากทำงานบ้านเสร็จแล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมากินส้มตำค่ะ ฝีมือแม่จ๋า วันนี้แม่จ๋าจะโชว์ฝีมืออีกแล้วนะตำอร่อยนะคะ
จ๋าเป็นคนตำ
เดี๋ยวนี้มือโปรแล้วค่ะ ใครตำก็ไม่อร่อยเท่าพ่อกับแม่นะก็พอกินได้นะคะ
ตำก็พอ
หนูตำทีไรคือหนูอร่อยคนเดียวค่ะ ส่วนคนอื่นน่ะโอ๊ยบอสก็อร่อยอยู่ค่ะ
ก็อร่อย
แต่มันก็อร่อยไม่เยอะนะคะ มันก็อร่อยแบบแบบที่เราชอบค่ะ คือชอบปรุงตามใจตนเองนะคะ ไม่ชอบปรุงแบบกลางๆ มันก็เลยไม่ถูกปากคนอื่นค่ะตำพริกกับน้ำตาลนะคะ
จ๋าก็
การตำพริกกับน้ำตาลจะทำไม่ให้
พริกกระเด็นค่ะ
กระเทียมลงไปด้วยนะคะ ใส่สักนิดนึงนะคะ จะทำให้อร่อยมากขึ้นค่ะ ใส่เส้นมะละกอปรุงรสด้วยนะคะขาดไม่ได้ผงนัวหรือผงแซ่บนิดหน่อยนะคะ
น้ำปลาร้า น้ำแซ่บ
แล้วก็ยัวๆๆค่ะไม่ต้องใส่นะคะ
น้ำปลา
ถ้าไม่อร่อยค่อยใส่เพิ่มค่ะ เพราะว่าใส่ตอนตำพริกแล้วทำเป็นตำกุ้งสดนะคะตำกุ้งสดแบบแซ่บๆนัวๆกินตอนกลางคืนอีกแล้วจ้าดองลงไปด้วยนะคะ
วันนี้ ใส่ปู
แต่ไม่เป็นกุ้งสดลืมไปค่ะ ไม่ใช่กุ้งสดนะคะ วันนี้เป็นกุ้งสุกจ้าเป็นกุ้งย่างนะคะ
จ้า
วันนี้จะกินแบบสุกๆนะคะ เพราะว่าอากาศหนาวไม่อยากกินสดยอในตู้เย็นนะคะ
หมูค่ะ
ก็เอามาใส่ด้วยค่ะ ใส่ทุกอย่างที่มีในตู้เย็นเลยจ้าเองก็ใส่นะคะ
ปูดองทำ
หมูยอก็ใส่ยอแล้วก็ชิมรสนะคะ
ใส่ค่ะ
ถ้าอร่อยแล้วก็เป็นการเสร็จได้ที่แล้วค่ะ ต่อมาก็จะมาเทใส่ถาดนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ
พร้อมที่
จะกินข้าวแลงนะคะ บอกเลยนะคะ กินเมนูพวกนี้ไม่เบื่อค่ะ อร่อยทุกวันนะคะตำนะคะ
เสร็จแล้ว
มีตำอะไรนะ จะเรียกว่าตำป่าหรือตำส้มตำดีค่ะ เพราะว่ามันใส่หมูยอแล้วก็ใส่ปูลงไปตำมั่วตำซั่วบ้านเรานะคะ
เป็นด้วย
ส้มตำบ้านหนูเองกับขนมจีนนะคะ
กินค่ะ
และกุ้งย่างค่ะหมอย่างนะคะบ้านเฮาเอิ้นปลาเข่งย่างจ้าเลยว่ากินของพวกนี้นะคะ
และปลา คะ บอกเลย
ขาดขนมจีนไม่ได้ค่ะ ขนมจีนจะทำให้ฟินมากจะดูพ่อกับแม่กินไปก่อนนะคะ
ต้นคลิปก็
ส่วนหนูจะมาท้ายคลิปนะคะ มาช้าแต่มานะ เพราะว่าอาบน้ำอยู่ค่ะ
ช่วงนี้ค่ะ
เป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ ตัดคลิปทีไรก็หลับทุกพากเสียงนะคะ
ยังไม่ทันที
หลับแล้วจ้าหลับอ้อจ้อยนะคะ
มาอีกที
แจ้งพอดีเลยค่ะ ก็คือแบบตื่นมาอีกทีคือเช้านะคะ อุ้ยเธอพูดภาษาอีสานค่ะ
ภาษาอะไร
ภาษาอีสานบ้านเฮานี่แหละจ้า พูดปนไทยนะคะ มันจะได้มีอรรถรสวันมานี้นะคะ
สองสอง
สงสัยใช้พลังเสียงเยอะค่ะแล้วนะคะ
ไม่ค่อยรู้เรื่อง
ชอบลิ้นพันกันเลยค่ะตอนนี้นะคะ
ช่วงนี้
กว่าจะได้แต่ละคลิปค่ะ ลิ้นพันกันหลายรอบ บางคำก็พูดไม่คล่องนะคะ หรือบ้านเฮาเอิ้นว่าพูดบ่ถ่องค่ะให้ด้วยนะคะ
กำลังใจ
เป็นทุกอย่างให้เธอและ FC ทุกคนนะคะ
ขอบคุณ F
ที่ส่งกำลังใจให้นะก็จะตอบทุกคอมเมนต์เลยค่ะ
นะคะ
และจะรับทุกคำติชมนะจ้ามาแล้วจ้าคนสวยประจำบ้านมากินแล้วค่ะ
มาแล้วนะคะ
คนกินก็คือกินข้าวอร่อยมากเลยนะคะ
น้องหลาย
เมนูไหนมีกุ้งนะคะ คือน้องบอกว่าแซ่บแซ่บบอกจัดไปเลยสิจ้าจะรออะไร
ค่ะ
ขนมจีนของโปรดกินกับส้มตำแซ่บๆกินกับกุ้งย่างฮ้อนๆคือเยอะมากเลยค่ะ
แก้มวันนี้
โดยเฉพาะหมูยอคือฟินมากเลยค่ะ นานๆที่จะใส่หมูยอนะเอาใส่แต่ยำค่ะ
ปกติคะ
เมนูวันนี้ก็อร่อยมากเลยนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
คะ